ฮัลโหลกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาว Coin master ทุกคนเลยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับกิจกรรมวันครบรอบหรรษานะ จากที่ห่างหายกันไปนาน อ่า วันนี้ผมกลับมาแล้ว ไม่ได้เล่นเลย แต่มี spin อยู่ สะสมการ์ดครบมาผมได้ spin มานะวันนี้เราจะมาเล่นกิจกรรมนี้กัน เหลืออีกสิบชั่วโมง เข้ามามีตังค์ปล่อยทิ้งเอาไว้อีก โดนปล้นจนหมดเลย อยู่ตรงไหนวะ ลืม อ่ะดู เข้ามาปล้นกัน คูณอะไรก่อนดี แล้วคูณยี่สิบพอก่อน ขำๆไปทุกคน ขำๆก่อนไป เด็กๆเล่นกัน ขำๆ ไปเลย ผ่านสองอัน โอเค ชิวๆเดี๋ยวผมให้อาหารหมาก่อน เผื่อได้ปล้น สองแสนห้า ทำไมยังไม่พอ ไป เออ เดี๋ยวไปอัพหมากันดีกว่าทุกคน ไม่พอ อ๋อ ไม่พอ ไป ไม่พอ ผมทิ้งตังเอาไว้บ่อยมากเลย เพราะผมไม่ค่อยเล่น แต่ก็เข้ามาอยู่ เบื่อเบื่อก็เข้ามา โอเค ได้อีกร้อยเก้าสิบ หกพันกว่า เจ็ดพันละ ขึ้นมาเป็นเจ็ดพันไป คอน เลย โอเค เริ่มเล่นไปก่อน เอาขำๆไปก่อน เดี๋ยวหนักๆจัดทีหลัง ได้สองพันสอง สองพันสอง โอเค ไป ลุยต่อ เออ ได้ปล้น คนที่ผมเคยเล่นแซงไว้ โอ้ย แซงผมกันไปหมดแล้ว ไม่ได้เข้ามาเล่นเลย โอ้ย เพอร์เฟกต์เฉย ก็ยังคงเหมือนเดิมก็คงดีดเหมือนเดิมอัดตอนตีสี่แจ๋ว คูณยี่สิบได้เท่าไหร่ พันสาม อืม ขึ้นมาอยู่ที่สี่ ไม่มีคนเล่นเลยแถวเนี้ย ทำไมขึ้นง่ายจังอ๋อที่หกแล้ว เจ็ดร้อย ได้อีกแปดสิบหมวก ห้าปีแล้วเหรอเกม แพ็คห้าปี ผมเพิ่งเล่นไม่กี่เดือนเลย ห้าปีแล้วเหรอเกมโคตรเร็วเลย ใครรู้คอมเมนต์ไว้หน่อยนะผมไม่รู้อะ <laughs> ห้าปีจริงเหรอทำไมเร็วจัง ไม่น่าใช่มั้ง ไปเอามาอีกสามร้อย โธ่เลยเฉย ไป เดี๋ยวเรา เดี๋ยวจะเอาจริงแล้วทุกคน มาแล้วสามร้อย สามร้อยเจ็ดสิบห้า ไปเรื่อยๆพันเก้า เออรู้สึกแล้ว เดี๋ยวจะได้แต้มขึ้นนะ หกพันเก้า จะได้กำไรหรือขาดทุน ดูกัน โอ้ได้คูณร้อยด้วยว่ะ คูณแปดสิบไป เอ้ย สามร้อย อัพหมาก่อนได้ดาว หมามันจะดังหน่อยนะครับ ไปต่อ ลุยต่อกันลุยลุยลุย อย่าเสียเวลาอย่าช้า ไป เออไม่ออกเลยว่ะ เออ โอเคดูดาวผมดิ สี่สี่สี่ โห คูณแปดสิบ ได้เท่าไหร่วะเนี่ย สองร้อย อืม เออตีอีกละ สองร้อยสี่สิบ ขึ้นที่สี่ ตังค์ไม่ถึงผมก็ไม่สร้างหรอกเฮ้ย อ้าว เออมาหน่อยดิ อย่าปล่อยให้เหงา เออคอยนาน เออผ่านมาเลย คูณร้อยไปเลย ไม่ต้องเรียนไม่ต้องรีรออะไรละ ไม่ออกเลยนะพอคูณร้อยเนี่ย คูณร้อยได้สองร้อย นี่ก็ได้สี่ร้อยดิเออ ขาดทุนไหมเนี่ย เออได้สามเลยว่ะคูณร้อยพันสอง คุ้มเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวดูอีกที เออ นี่ได้พันแปด มาเก้าร้อยละ พันหนึ่ง อีกอันนึงไป โอ้โห ได้หนึ่ง ทุบก็ทุบไป เออ ถ้าได้พันแปดก็อันนี้มาก็คุ้มละ โดนแซงไปแน่เลยผม ปกติผมแซงพี่ผมอยู่ ขอดูก่อนนะครับ แป๊บเดียว นี่ ต้องอยู่บนๆนะ โอ้ย แปดพันแล้ว เออ ตีอีกละ ตีเข้าไป ตีทีลิต เมื่อก่อนหายากมาก กว่าจะได้การ์ด วันนี้การ์ดผมก็น้อยละ เมื่อก่อนบวกสองหมื่นกว่านู่นการ์ด แต่นี้ไม่พอเลย ไม่ได้เล่น โอ้โห ตีตีตี ตีแล้วตีอีก ขึ้นที่หนึ่งไหมล่ะ ไม่ขึ้น เออ ปล้นคูณร้อย สิบแปดล้าน โอ้ ขาดทุน เพอร์เฟกต์ทั้งนั้นอะ เท่าไหร่เนี่ย สองพันสี่ ขึ้นที่หนึ่งแล้ว ถ้ามีสปินเล่นก็สนุกอ่ะเกมนี้ ถ้ามีสปินก็สนุก โอเค ไปกันต่อทุกคน ไป เออ ขาดอีกสามร้อย มาคู่กันดิ เออ คูณ คูณร้อยป้นก็ยังดี นั่นแหละ กินแห้วซะแล้ว โอ้ปล้นได้สิบล้าน สิบเอ็ดล้าน ให้ตายเถอะ ยี่สิบล้าน ยี่สิบเอ็ดล้าน น้อยกว่าเมื่อกี้ ขาดทุนแน่เลยเนี่ยจากทรง หลังๆไม่ค่อยออกอ่ะ ถ้าเกิดออกเราก็จะกำไร อันนี้ยังไม่ออกเลย ต้องดูทรงว่าเราจะได้ไหม ก็ยังผ่านอีก ต้องผ่านอีกรอบนึงนี่หว่า โอเค เราได้แล้วทุกคน พันแปด แจ๋ว หกพันห้า โอเค รอ ไม่ออกเลยว่ะทุกคน เริ่มออกยากแล้ว หนึ่งพันสอง สองพันหก ไปดิ รออะไร แต่ออกยากจริง ไม่รู้จะขาดทุนไหมเนี่ย เขาไม่ออก เออ อาจจะไม่ขาดทุนวันทุกคน ถ้าเกิดเราได้อย่างนี้อีกรอบหนึ่ง <laughs> โอเค อย่างไรก็ได้คืน เฮ้ย มาหน่อย มาหน่อย ปล้นไหมล่ะ ไม่ปล้น อย่างไรก็มาหนึ่งอัน อย่างดี สองพันละ สองพันละ ผมว่าไม่คุ้มอ่ะ ไม่คุ้มสปิน ไป ร้อยห้าสิบกับสองร้อยเอ็ม โอ้มาหลับแล้ว เอาไปกินไป เออได้สองอันสี่ร้อยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว จะได้ละ ลดเหลือคูณสิบ เพื่อความคุ้ม แจ๋ว หกพันห้า ถ้ากลับมาหกพันห้าก็ถือว่าโอเคนะคุ้มอยู่ เสียเงิน เอ้ย เสียสปินก็ได้เงิน โอเค แต่อันนี้ผมขอไม่ทำแล้วกัน สองพันสอง น่าจะไม่คุ้ม หนึ่ง สอง สาม อันไหนก็ได้ อย่างน้อยก็ได้เหมือนกัน เออ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ